วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับทุกคน หมอปุณและหมอฮิมได้มีโอกาสเดินทางไปกราบสักการะขอพรอีกแล้วครับ แปลกใจไหมครับ ตื่นเต้นกับพวกเราไหม ได้ไปหลายที่หลายๆจังหวัดเลย ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนี้พูดให้ยิ้มตามนะครับ
อัน
ถือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยน่าอิจฉาเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ได้มีโอกาสได้ไปหลายๆที่หลายๆจังหวัด เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยไปก็ชมบรรยากาศตามพวกเราไปนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่อำเภอเขาค้อครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสถานที่วัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาครับ รายล้อมด้วยทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติเหมือนเมืองบนสวรรค์เลยทีเดียวครับผมเมื่อวันที่
อย่าง
สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมเดินทางไปเนี่ยครับ ได้มีการขึ้นป้ายว่าจะสร้างเจดีย์ชเวดากองนะครับ ที่จำลองเหมือนประเทศพม่าตั้งอยู่บริเวณสถานที่ตรงนั้นด้วยนะครับ และตอนนี้พวกเราสองคนก็ได้ขอพรพระปรางไสยญาตินะครับ
ครับ
ที่อยู่ใต้ฐานของพระห้าองค์ซ้อนกันและได้ถวายเม็ดพลอยเก้าเม็ดนะครับ
นะครับ
ให้พระปรางไสยญาติเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แล้วก็ชมดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ มีเหล็กไหล มีพระโบราณนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่เขาเรียกว่ามันมีมูลค่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียว แล้วก็มาทำบุญกับกรรมการที่วัดนะครับ เป็นการสร้างโบสถ์ถวายที่ดินถวายเงินสร้างซื้อกระเบื้องนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ หมอปุณ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องหรือเศษแก้วที่แตกแล้วนะครับ ซึ่งมีความสวยสดงดงามมากๆจริงๆครับ กับศิลปะที่ประยุกต์เข้ามาใช้ด้วยกันส่วนด้านในนะครับ
ครับ
ก็จะมีองค์จำลองพระแก้วมรกตเจดีย์พระธาตุพนมนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประจำวันเกิดนะครับ เราทั้งสองคนนะครับ ก็ได้เดินไหว้ขอพรนะครับ ตามบริเวณนะครับ บอกได้ว่าทุกมุมนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็แล้วแต่นะครับ ทางวัดกรรมการวัดหรือผู้ที่จัดสร้างจัดสรรให้บริเวณวัดนะครับ ดูเหมือนสวรรค์เลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนจะขอพรอุทิศบุญส่วนกุศลที่เราเคยทำมาให้ท่านมีพลังสูงและอิทธิฤทธิ์สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ตามนั้นจะขอพรอะไรก็ตามที่เราชอบใจเลยครับผมทุกคลิปที่สรรสร้างนะครับ ที่เก็บบรรยากาศมาให้ลูกศิษย์ลูกหาและกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ได้รับชมในเรื่องของการพรหรือว่าการเดินทางสายมูการเดินทางบุญของเราสองคนนะครับเพียงแค่คำว่าสาธุอนุโมทนาบุญพวกเราก็ยินดีแล้วครับ
ขอ ขอ